ไปดูกันต่อที่จังหวัดสกลนครคุณผู้ชมครับน้ำในเขื่อนน้ำอูนที่สกลนครตอนนี้ล้นสปิลเวย์แล้วนะครับไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่างครับทำให้หลายอำเภอนั้นยังคงถูกน้ำท่วมสูงนะครับติดตามพร้อมกันกับคุณยุทธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดสกลนครครับ
เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเลยนะครับที่เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครมีน้ำมากที่สุดนะครับทำให้น้ำได้ไหลล้นสปริงเวย์ลงไปด้านล่างของผมเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ของอำเภอพังโคนและก็อำเภอพนานิคมซึ่งตอนนี้ถูกน้ำท่วมหนักอยู่นั่นเองครับ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของเขื่อนน้ำอูนนะครับหลังปริมาณฝนตกจำนวนมากทำน้ำไหลเข้าเขื่อนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมามีน้ำเข้าเขื่อนเนี่ยสิบล้านลูกบาศก์เมตรหนักสุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาครับมีน้ำเข้าเขื่อน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนวันที่ สามสิบ มีน้ำเข้าเขื่อน หกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรวันที่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับก็ตอนนี้เริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีจำนวนเยอะอยู่ทำให้ระดับน้ำตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับซึ่งความจุอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับเขื่อนแห่งนี้สามารถจุน้ำได้ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นจะต้องเร่งระบายน้ำประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรลงไปด้านล่างโดยด่วนนะครับโดยไหลออกทางสปริงเวย์ไปตามคลองอูนการไหลของน้ำจำนวนมากนี้เฉลี่ยวันละประมาณ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นครับมีผลทำให้น้ำล้นคลองท่วมไร่นาบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รับน้ำด้านล่างนั่นก็คืออำเภอพังโคนบางส่วนแล้วก็อำเภอพนานิคมที่น้ำท่วมหนักอยู่ตอนนี้ด้วยรวมถึงอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับเพราะว่าน้ำจะไหลไปทางแม่น้ำสงครามลงสู่แม่น้ำโขงในจุดนั้นซึ่งนายอดิพงศ์บ้วนกียาพันธ์หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและบำรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูนจังหวัดสกลนครก็บอกนะครับว่าน้ำเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ไหลลงไปยังหนองหานอำเภอเมืองสกลนครเพราะว่าเส้นทางน้ำที่จะไหลลงจากน้ำอูนไปยังหนองหานเนี่ยจะต้องไหลไปตามคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งขณะนี้ไม่ได้เปิดประตูระบายน้ำในจุดนั้นครับเพราะว่าด้านในตัวเมืองก็ท่วมหนักอยู่แล้วได้แต่ปล่อยน้ำให้ไหลผ่านสปริงเวย์ลงไปตามคลองอูนเท่านั้นก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เลยนะครับถึงจะระบายน้ำให้เข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
คือตอนนี้นะฮะมันจะตกอยู่ที่ร้อยยี่สิบสี่ล้าน ไอ้ร้อยยี่สิบร้อยร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้น้ำหกร้อยสี่สิบห้าล้านจากห้าร้อยยี่สิบก็จะมากประมาณร้อยยี่สิบ ประมาณร้อยยี่สิบล้านครับ ซึ่งรู้สึกตอนนี้เนื่องจากฝนไม่ได้เข้ามาระดับอ่าปริมาณน้ำที่เข้ามาเริ่มลดลงเรื่อยๆครับเราจะระบายได้ประมาณวันละสิบกว่าล้านฮะ เอาเลขกลมๆก็ตีละสิบล้านแล้วกัน จะใช้เวลานานขนาดไหนก็ตอนนี้ระดับมันอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบสี่ถ้าระดับที่ล้นสปิลเวย์ลดลงเหลือไม่เกินแปดสิบเนี่ย ลำห้วยก็จะไม่ไม่มีผลกระทบกับลำห้วยก็จะใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์คือตอนนี้ไอ้จุดที่ผลกระทบคือจุดที่อยู่ติดริมห้วย ริมลำน้ำอูนฮะก็ส่วนมากก็จะเป็นอำเภอพันนารู้สึกว่าตอนนี้ที่เรารับรับแจ้งมาก็คือที่แถวบ้านบะทองฮะ น้ำตรงนี้เราลำน้ำอูนนี่เราจะเราจะไหลไปลงที่แม่น้ำสงครามโดยจะมีลำห้วยประหังมามาบรรจบที่บ้านสว่างฮะ แล้วก็ไปลงที่แม่น้ำสงครามแล้วก็ไปลงแม่น้ำโขงฮะ เราก็จะมีประกาศเตือนแจ้งประชาสัมพันธ์ตลอดฮะว่าหนึ่งน้ำเราวันนี้เข้าเท่าไหร่นะฮะเราระบายน้ำเท่าไหร่แล้วก็ให้ทางประชาชนที่อยู่ริม ริมลำห้วยเฝ้าระวัง เราประสานงานหนึ่งอย่างนี้เดี๋ยวนี้ social media นะฮะมันเยอะผมก็ใช้ทางไลน์บ้างทาง Facebook ด้วยแล้วก็ทำเป็นประกาศส่งไปทางจังหวัด นะฮะช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ทางอำเภอที่มีผลกระทบ จะน้อยหรือมากผมก็ส่งไปแล้วอย่างนี้ผมก็จะต้องคือน้ำนี้ไปลงที่นครพนมก็ต้องส่งไปทางที่อำเภอนาว่านะฮะเพราะน้ำตัวนี้จะไหลไปที่นครพนมลงแม่น้ำโขงครับ
โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูนนะครับได้ทำหนังสือไปยังอำเภอพนานิคมให้เตือนชาวบ้านรับมือกับน้ำล้นคลองท่วมพื้นที่เพราะว่าเป็นจุดที่น้ำล้นสปริงเวย์จากน้ำอูนจะไหลลงไปยังอำเภอพนานิคมเต็มๆเลยนะครับนอกจากนี้จะส่งหนังสือไปถึงอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมด้วยเพราะว่าเป็นจุดรับน้ำเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องรับมือกับน้ำท่วมนี้ไปอีกหลายวันเพราะว่าการระบายน้ำวันละสิบล้านลูกบาศก์เมตรนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เลยนะครับส่วนภาพรวมในจังหวัดสกลนครทั้งหมดตอนนี้มีน้ำท่วมสิบสามอำเภอนะครับคืออำเภอเมืองอำเภอพลนาแก้วอำเภอกุสุมานอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอเต่างอยอำเภอพนานิคมอำเภอพังโคนอำเภออากาศอำนวยอำเภอสว่างแดนดินอำเภอคำตากล้าอำเภอวานรนิวาสอำเภอวาริชภูมิและก็อำเภอกุดบากครับ ด้านหลังของผมนี้นะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้ำที่ไหลจากเขื่อนน้ำอูนนะครับลงไปด้านล่างค่อนข้างไหลแรงแล้วก็ไหลเอ่อท่วมล้นคลองออกมานะครับนั่นแสดงว่าพื้นที่ด้านล่างอำเภอพังโคนแล้วก็อำเภอพนานิคมตอนนี้ต้องรับมือกับน้ำท่วมหนักอยู่นะครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสกลนครครับ